กราบเรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ค่ะ กลุ่มดิฉันก็จะมา present ในเรื่องของบริษัทน้ำตาลวังขนายนะคะ ซึ่งมีสมาชิกดังต่อไปนี้ค่ะ 1. นางสาวสุชาดาสุขใจ 2. นายอาทรจิตอามาตย์ และดิฉันนางสาวสุชาดาหวังกลุ่มกลางค่ะ
ความเป็นมาของบริษัทนะคะ กลุ่มวังขนายได้เริ่มธุรกิจในปี 2518 นะคะ โดยก่อตั้งบริษัทวังขนายจำกัดค่ะ และในปัจจุบันกลุ่มวังขนายได้เป็นผู้ผลิตน้ำตาลทรายรายใหญ่ของประเทศนะคะ ก็ได้แก่น้ำตาลทรายดิบ น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ น้ำตาลธรรมชาติ น้ำตาลคาราเมล และน้ำตาลทรายแดงนะคะ เพื่อจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ และมีกำลังการหีบอ้อยประมาณ 100,000 ตันอ้อยต่อวันค่ะ
ค่ะเรามาดูในเรื่องของระบบการจัดการของวังขนายนะคะ ซึ่งมีการใช้ระบบต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องดังนี้ ก็คือมีการนำเทคโนโลยีพิกัดดาวเทียมนะคะ แล้วก็ระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์นะคะ ซึ่งกลุ่มวังขนายเองเนี่ยได้เห็นความสำคัญเกี่ยวกับการจัดการปลูกอ้อยอย่างเป็นระบบ จึงได้นำเทคโนโลยีพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง เพื่อมาใช้ในการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาให้ได้ผลผลิตอ้อยอย่างเต็มที่แล้วก็เป็นระบบมากขึ้น ก็คือ โดยเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยของกลุ่มวังขนายเองเนี่ยก็สามารถปลูกอ้อยแล้วก็เก็บเกี่ยวได้อย่างตามกำหนดแล้วก็ป้อนให้กับโรงงานได้อย่างต่อเนื่อง ส่วนอันที่สองก็คือการเป็นผู้ผลิตกระแสไฟฟ้ารายย่อย ก็คือนอกจากกลุ่มวังขนายเนี่ยจะเป็นผู้ผลิตน้ำตาลที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมระดับประเทศแล้วก็ยังเป็นผู้ผลิตกระแสไฟฟ้ารายย่อย โดยใช้กากอ้อยค่ะมาเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วก็ไอน้ำเพื่อใช้ให้กับโรงงาน และอีกทั้งยังเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระของรัฐในเรื่องของการใช้พลังงานอีกด้วยค่ะ ค่ะเรามาดูในเรื่องของออร์แกนิกนะคะ ก็คือเนื่องจากกลุ่มวังขนายเองเนี่ยมีการปลูกอ้อยเพื่อป้อนให้กับโรงงานของเขาเอง เขาจึงเลือกการปลูกอ้อยแบบออร์แกนิก ซึ่งเป็นการปลูกอ้อยโดยไม่ใช้สารเคมี ก็คือโดยพื้นที่ที่ปลูกอ้อยเนี่ยจะต้องเป็นพื้นที่ที่หยุดการใช้สารเคมีมาแล้วอย่างน้อย 36 เดือนหรือประมาณ 3 ปีนะคะขั้นต่ำ ก็โดยจะมีการจดบันทึกประวัตินะคะ เพื่อไปตรวจสอบแปลงที่จะใช้ในการปลูกอ้อยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นภาพของกระบวนการผลิตน้ำตาลนะคะ ตั้งแต่การจัดหาวัตถุดิบนะคะ ยันการเก็บสินค้า ไว้ในคงคลังค่ะ เพื่อกระจายส่งต่อให้กับลูกค้า
เอาครับ ตอนนี้เราจะมาดู ปัญหาในกระบวนการผลิตนะครับ คือพบการปนเปื้อน ของแป้งในน้ำตาลนะครับ ในโรงงานนะครับ ซึ่งแป้งที่ปนเปื้อนในน้ำตาลนะครับ จะพบว่าจะมาจากอ้อยในวัตถุดิบจากอ้อยเป็นสำคัญนะครับ โดยแป้งที่พบในอ้อยนะครับ จะเกิดจากกระบวนการสังเคราะห์ แสงของพืช จากการศึกษาปริมาณของแป้งในอ้อยนะครับ 15,000 พบว่า ปริมาณแป้งที่พบในอ้อยนะครับ จะไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับพันธุ์แหล่งที่ปลูก และก็ วิธีการเก็บเกี่ยวเป็นสำคัญนะครับ คือวิธีการเพาะปลูกนะครับ โดยอ้อยที่เป็นอ้อยตอนะครับ มีแนวโน้มที่จะให้ปริมาณแป้งสูงกว่าอ้อยปลูกนะครับ วิธีการเก็บเกี่ยวนะครับ โดยอ้อยที่เก็บเกี่ยวแบบมียอดนะครับ และกาบใบจะมีปริมาณแป้งสูงกว่าการเก็บเกี่ยวอ้อยที่ไม่มียอดนะครับ และกาบใบนะครับ คือ โดยปัจจัยสำคัญนะครับ ในการปลูกอ้อยก็จะมีดังนี้ครับ คือดินนะครับ คือมีการเก็บตัวอย่างดินไปวิเคราะห์เพื่อให้รู้คุณสมบัติของดินนะครับ ในการปรับปรุงบำรุงดินให้มีคุณภาพเหมาะสมในการปลูกอ้อยนะครับ น้ำนะครับ น้ำบริษัทก็จะมีแนวชนป้องกันน้ำป้องกันสารปนเปื้อนจากสารเคมีพื้นที่ ข้างๆนะครับ ทางดินทางน้ำและทางอากาศเลยนะครับ ส่วนพันธุ์อ้อยนะครับ ก็จะมี การวิจัยแล้วก็ ทำพันธุ์อ้อยออกมาที่มีแป้งต่ำนะครับ แล้วก็ให้เกษตรกรปลูกพันธุ์อ้อยที่มีแป้งต่ำนะครับ วิธีการกำจัดวัชพืชครับ คือเขาจะไม่ใช้สารเคมีนะครับ จะใช้วิธีการกำจัดทางชีวภาพ โดยใช้แตนเวียนนะครับ แล้วก็ แมลงหางหนีบ แล้วก็เชื้อราเมตาไลเซียมนะครับ คือ ไอแมลงสองตัวนี้ก็จะไปเจาะไข่ของเพลี้ยหรือสัตว์ที่ไปวางไข่ตามต้นอ้อยนะครับ ก็จะทำให้สัตว์นั้นตายนะครับ ส่วนเชื้อราเมตาไลเซียมนะครับ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสารเขียวครับ คือจะฆ่าสัตว์ที่มากินอ้อยนะครับ ก็จะไม่ทำร้ายต้นอ้อย จะไม่ทำร้ายดินนะครับ จะไม่ทำร้ายไส้เดือนนะครับ ก็คือ อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือวิธีการเก็บเกี่ยวนะครับ ก็จะเป็นต้องตัดอ้อยสดนะครับ ห้ามเผาโดยเด็ดขาดนะครับ ต้องส่งเข้าโรงงานภายใน 48 ชั่วโมง เพื่อรักษาความสะอาดนะครับ ความสะดวกความหวานของอ้อยให้ได้มากที่สุดนะครับ ทางวัฒนายเขาก็ ไม่ละทิ้งกับปัญหาพวกนี้อย่างใดๆนะครับ ที่วังขนายนะครับ เรายึดมั่นในปรัชญา ที่จะมุ่งสร้างสรรค์ความแตกต่างนะครับ นั่นหมายถึงการไม่ยึดติดกับกรอบแนวคิดเดิมๆ ไม่หยุดอยู่แค่การทำสิ่งที่สามารถเป็นไปได้ครับ เพื่อประโยชน์และความสุขแบบยั่งยืนให้แก่ชุมชนและสังคม โดยรวมไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการปลูก ขั้นตอนการผลิต หรือสุขภาพที่ดี เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พัฒนาบุคลากร และรวมถึงการช่วยเหลือสังคมครับ และกลุ่มผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ